ใส่เลยสัตว์ กายผู้ยิงหยัดว่ะ มันไม่หามันไปไฟบอลแล้วเพื่อน
มึงจะตายเพราะกูไอ้เหี้ย
มันเอามึง มันเตอร์ไอ้สัตว์เลย
ตู้
เออ
ไอ้เหี้ย ฮันเตอร์ไม่ตายเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยเหมือนในหนังในฉากเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยพอเอาลูกซองอะมันแรง
เกมไม่เอาฮิวเหรอ ขอไอ้กาย
นี่นะ เราฮิวกันเลยว่าแล้วเราก็ไปเก็บตรงนี้ใครไม่เอาฮิวเนี่ยเมื่อกี้
ไอ้เต้จริงมันต้องยิงถังก่อนเต้ตอนที่มันมาออกมา
กูแม่งหาจังหวะยิงยากเหมือนกันนะกูแม่งมันมั่วนะเว้ย
เมื่อกี้มึง หันหลังมาช่วยกูยิงกับกายมึงไม่ได้เฝ้าที่ประตูเพื่อน
เอามาดูไหนวะไม่มีใครไม่มีอะไรมาที่ทางนั้นน่ะ
ไม่มันโดดออกมาเลยเพื่อนมึงรอสักพักแล้วมันจะแห่ออกมาเลยทางประตูเนี่ย
เอาจริงเหรอ อ๋อไอ้ประตูข้างหลังใช่ไหม ประตูเล็กนั่นน่ะประตูเล็กใช่ไหม
เออประตูเล็กประตูที่มันเขียนว่า exit อะเพื่อน
เออจัดไปเมื่อกี้กูนึกว่าประตูนั้นไม่มีไอ้เหี้ยกูเลย
ไม่ประตู exit อะแม่งออกมาเยอะสัตว์เลยแล้วก็มันมีประตูใหญ่ตรงนู้นที่เป็นไฟที่มันมีของดักอะ ตอนนั้นก็เยอะเหมือนกัน
กูนึกว่ามันออกกูนึกว่ามันจะออกมาทางไอ้
ด้านหลังมันแห่มาแล้วเพื่อน
รั้ว ฆ่ามันฆ่ามัน
เพื่อนยิงสูงได้ยิงสูงยิงสูงกูนอนกูนั่งอยู่ ยิงสูง
ระวังด้านหลังนะกายนะ อ๋อเจมอยู่เจมอยู่เจมระวังนะเจม
ใช้ได้เลย
โดนมาแล้ว
อยู่แล้วเจอจ็อกกี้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 ไอ้ที่เจมโดน
โอ้โห
combo ไอ้สัตว์ไอ้เจมมึงฮิวเลยเจมมึงฮิวเลยมึงฮิวเลย
โอ้
เอา
โอ้ยไอ้ที่เจมโดนสามไอ้สัตว์
โอ้
อะไรวะเนี่ย
โอ้มึงมา
เด้งหน่อยเกม
โดนโอ้
นี่ถังน้ำมันอยู่ตรงนี้เพื่อน
ตรงนี้มีที่เดียว ตรงนี้มีที่เดียวกับ
สามถัง
เฮ้ยมีปุ่มไอ้นี่อ่ะปุ่มอะไรไม่รู้
ยาโดป ปุ่มเปิดไอ้นั่นป่ะปุ่มเปิดระเบิด ปุ่มเปิดระเบิดไฟ
เออ
ไอ้เต้ไหนยิง เดี๋ยวกูตั้งอันนี้ไว้นะตั้งระเบิดพลุไว้ตรง
อ๋อ
รั้วนะ
เดีย
เต้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้นะ
เห็นแล้ว ไหนวะ
มึง
กูวางถังน้ำมันนั้นไว้ที่ประตู
ยิงหน่อยยิงหน่อยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
exit นะ โอเคป่ะสองประตูเลยแต่อีกประตูนึงจะลองไปวาง แล้วก็เดี๋ยวพอไอสัตว์ไอ้กูจะแตกอีกแล้วไอ้เหี้ย
เรามึงเก็บอาวุธตีใกล้ที่ตลาดไว้เลยเปล่า เพราะว่าบางที เวลามึงโดนลุมเยอะๆมึงเปลี่ยนเป็นอาวุธตีใกล้ มันหายทีละ4-5 ตัว
เดี๋ยว ไอ้เหี้ยมินเป่าฮิวเลยว่ะไอ้สัตว์ชิบหายแล้วแล้วกูจะแตกไอ้เหี้ย
เอาอยู่
นี่น่าจะตกอยู่ด้านบนเนี่ย
หาดูหาดู
อะไรอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมองที่กูได้เดี๋ยวว่ากูเลือดเยอะอีก
ตรงนี้มียารบ
ไม่มึ งฉีดยาโดบเลยเดี๋ยวถ้ายังไงอ่ะมึงฉีด
มีสี่หลอด มีสี่หลอดอ่ะ
เดี๋ยวมาดูเป่ายิวก่อน
ตัวนี้มีถังน้ำมัน
มาเก็บอันนี้ไว้เดี๋ยวไหมไอ้ที่ปั๊มหัวใจอ่ะ
นี่กูเก็บแล้วเพื่อน
ตรงนี้มีระเบิด มีระเบิดตรงนี้มีระเบิดนี่ ระเบิดล่อผีระเบิดล่อผี
โอเค
ไอ้บอมใช่ป่ะ
เยอะ
มีถังน้ำมัน เอ้ยเอ้ย นี่ไปปาถังไว้หน้าประตูนั่นกันนะประตูนี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ประตูนี่นี่ไอ้รั้วนี่รั้วเฮียนี่ เนี่ยรั้วเฮียเนี่ยมันชอบโดดออกมาเนี่ย
เดี๋ยวกูวิ่ง
เอาไปเลยเอาไปเลย เฮ้ยระวังกระสุนลั่นนะไว้ระวังกระสุนลั่นนะ
อ้าวไอสัตว์ไม่มีใครเดินมาไอ้เหี้ย
โอ้ห้า
กูคนหนึ่งยังไม่เดินมาเลยงั้นกูขอเก็บก่อนนะกูฮิวก่อนแล้วกัน
คือตอนแรกอ่ะมัน
ดีนะที่ปั๊มหัวใจอยู่ตรงเนี้ยดีนะ
ไม่บอก มันไม่เห็นด้วยว่ามีเป่ายาอยู่ด้านในอ่ะ ต้องเปิดตู้
เอาสองถังเลย
ถ้ามึงไม่เอาเมาส์ไปชี้ที่
มา
ตรงนี้
ตู้อ่ะมันไม่ให้เปิด
เริ่มเลยไหมเริ่มเลยไหม
เริ่มเลยเริ่มเลย เดี๋ยวนี่เดี๋ยวมึงไม่เก็บเอาฮิวกันนี้สองอันนะ
นี่
ไม่กูเก็บกูมีอยู่
กูเก็บไปเลย
กูมีอยู่
ใครที่ไม่มีไอ้เต้ไอ้เต้ไม่มีเบอร์
เดี๋ยวขึ้นไปเก็บก็ได้เพื่อนยังไงกูต้องเดี๋ยว
เอองั้นกูขอเก็บไปแล้วหนึ่งอันนะเพราะกูฮิวไปแล้ว กูจะแตกมึง ยาโดบที่กู
เข้าตัว
เปิด
เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวฟอกตัวเองมา
เปิดเว้ยเปิดเว้ย
เอาตัวเดิมใช่ไหมดิฟอกตัวเดิมใช่ไหม
เนี่ยโหล
ประตูนี้เลยประตูนี้เลย
อือฮึ
นี่เตรียมการไว้ก่อนนะเดี๋ยวฮอจะมารับตรงเนี้ย
โอเค
ไอเจมึงอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะมันมีโดดมาทางรั้วนี่นะเว้ย
มันก็บอกอยู่ฮอมารับตรงเนี้ย
รั้วนั่นอ่ะ พอมารับตรงนั้นอ่ะ
ไม่
เออ
เราก็จะดึงไปก็ได้ตรงนั้นนะ ไปด้วยกัน
ไปด้วยไปได้ไกล แม่งที่ตั้งกระสุนอยู่โคตรไกลเลยสัตว์อยู่ตรงนู้นเนอะ เนี่ยเดี๋ยวกู
เออเพื่อนกดเลยเว้ยกดเลยเว้ย
กดเลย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  ไอเจม
ไปกดเลยไปกดเลย
กดเลยนะกูกดแล้วนะ กดแล้วกัน พร้อมนะพร้อมนะ
ผมนะผมนะ
เอาแล้วใครมาตรงนี้กับกูอีกวะ
เอา
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไปมาแล้ว
ไปเว้ยเข้าประตูไว้ไกล มันจะออกมาเว้ยชนะไก่
เตอร์อยู่
โอ้ยไอ้ smoke กูโดน smoke นึงไอ้เหี้ยเอ้ย
เตอร์อยู่
เนี่ยฝั่งไอ้ใบออกมาแล้ว เฮ้ยกลายว่าเรายิงไอ้นี่ดีกว่าเว้ย
เฮ้ย Hunter ไม่ตาย Hunter ไม่ตาย
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวตัวใหม่มา
เมื่อกี้มันโดดมาอีกตัวหนึ่งกูเห็นเมื่อกี้ ช่างมันน่าจะแตกแล้ว
ฝั่งนู้นเป็นไง ฝั่งนู้นเยอะใช่ปะ
โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคละ
ไอ้สปีเตอร์
ไปที่
Spitter Spitter
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้มา
ไปประตูไกล
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เจ๋งเจ๋งค่อยๆค่อยๆผลัดกันรอบผีเว้ย
เฮ้ยคุมได้อยู่คุมได้อยู่
สลับ
คุมวันนี้คุมได้อยู่
ได้ไหมคุ้มได้ไหมฝั่งนู้นคุ้มได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ฝั่งนู้นสบายฝั่งนู้นสบ เลย
ที่ลองผีตกเบ็ดไง
จ็อกกี้จ็อกกี้เชี่ยจ็อกกี้
ไหนไหนไหนมึงโดนอ่ะมึงโดนเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่โดนไม่โดนโอ้ยกูโดนกูโดนเชี่ยเชี่ยไอ้เชี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย Hunter Hunter Hunter
เพื่อน เราที่ขวาเราที่ขวาได้เพื่อน
เฮ้ย
เราที่ขวาเพื่อน เวลามันโดดใส่เราอ่ะเราสามารถ
Smoker
แต่ต้องกะจังหวะดีๆอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แทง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 ซ้ายมือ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 แทงแทง
ไปไล่ไปไล่ละ
กดมันกดมันยิงกดมัน
แถวนี้โดด
Smoke ด้านหลัง
เตะกันแท้กูได้มั้ย
กูช่วยยิงอยู่ช่วย
อ้าวเชียนี่โอ้เหลือไป
โอ้ โอ้ยเชี่ย
ไปไป
พีเตอร์
Smoker Smoker ด้านล่าง Smoker ด้านล่าง
เดี๋ยวกูเก็บระเบิดลงให้เดี๋ยว มึงอยู่ข้างบนกันเลย
กลับมาเซตที่เดิมไว้เพื่อน กลับมาเซตที่เดิมเซตที่เดิม
เฮ้ย อยู่ดีอยู่ดีๆ Charger อยู่ด้านข้างเลยกระซิบข้างหูเลย
ใกล้ใกล้ใกล้กลับมาเซตที่เดิมไว้กลับมาเซตที่เดิม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เด้เด้พอกูปาไฟกูปาไฟยิงถังยิงถัง
ได้ได้ได้เฮ้ยรอบนี้มึงบอกก่อนดิได้เปลี่ยนไป
เย้ยกูยิงไม่โดนเย้ยมาดิ่งสัตว์เอ้ยเออ
กลายเป็นที่ขวาปัดมันเว้ยที่ขวาปัดมัน เฮ้ยทำไมฝั่งนู้นมันสบายกว่าฝั่งเขาอะ
เงียบกริบเลยฝั่งเนี้ยแต่เดี๋ยวมันมาเลยวะ
ไอ้เหี้ยพวกมึง อ๋อ พวกมึงเคลียร์ตัวพิเศษกันไวมากเลยอะ ฝั่งกูนี่ต้องเกือบหมด
กระสุนกูจะหมดว่ะนี่กระสุนกูเหลือสี่นัดแล้วเพื่อน
เฮ้ยอย่าลืมนะด้านล่างมีดอกไม้ไฟนะ
เอาไป ยังไม่ได้เก็บวุฒิตีใกล้ตีใกล้เหรอ
ไม่กูเก็บมาแล้ว
อะไรมาแล้วเราสองเราสองมาแล้ว
กระสุนกูจะหมดแล้วกูบอกไปเลย กระสุนกูหมดแล้วเพื่อน Charger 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 ข้างกู
ไม่กูว่าเวลามึง
โอ้ยฝั่งนี้เต็มว่ะ
Charger ข้างกู
เวลามึงเจอมอนทั่วไปอะมึงใช้อาวุธตี เจอซอมบี้กระจอกอะแล้วมึงค่อยใช้ปืนกับซอมบี้พิเศษเดียวอะ
โอ้ย Charger Charger
โอเค
Jockey Jockey เอ้ยจ็อกกี้กับหัวกูจ็อกกี้กับหัวกู กูโดนเพื่อนกูโดนกูโดน
ไหนไหนไหนเห็นแล้ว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 
โอเค ขอบใจขอบใจ
หมดแล้วเพื่อนกระสุนหมดแล้ว
ไอ้กายไปเก็บกับกูไหมเก็บกับกูไหมไปไปไป
เฮ้ย Hunter Hunter Hunter
เอา ไป
Hunter Hunter Hunter
ตบอยู่ตบอยู่
ไหนกระสุนอยู่ไหนวะ
อยู่ที่เวทีที่เวที
กระสุนอยู่ด้านหน้าที่เวทีเลย
แทงขึ้นแทงแทงแทง
เฮ้ยกูโดน Smoker กูโดน Smoker
แล้วแล้วแล้ว
โอ้ย
โอ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้ย
ตายตายแล้ว
แทงไอ้แทงแทงไอ้เหี้ย
โอ้โห
หมดแล้วเพื่อนกระสุนหมดแล้วเพื่อนไม่มีกระสุนแล้ว
กระสุนกูหมดแล้ว Spitter ด้านหลัง Spitter ด้านหลัง
เก็บกระสุนยังเก็บกระสุนยังขึ้นมาเลยเพื่อน
กูเอ้ยกูยังไม่เก็บเลย
เดี๋ยวใช้ยาโดปก่อนละ เอ้าที่หาย
เฮ้ยแทงแทงแทงเห็นไหมแทง
Boomer Boomer
ไปที่ฮอเลยไปที่ฮอเลย
ไหนไหนไม่แย่วะ
ซ้ายมือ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 
ไปที่ฮอเลย
ไหนไหนไหน
ไปรอฮอเลยไปรอฮอเลย
ออกมาแล้วเหรอ มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
อุ้ยเหี้ย
เว้ยไม่ไหวกับเพื่อน ลาก่อนมันตบกูแล้วเพื่อน
ตาย
แทงตบกู
กายวิ่งมาที่ฮอกาย
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้กายโดนเนิร์ดไอ้กายโดนเนิร์ดกูล่วงแล้วเพื่อน
เจมขึ้นฮอเจม
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไอ
ขึ้นได้ขึ้นเลยขึ้นได้ขึ้นเลยขึ้นได้ขึ้นเลย
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
โอ้ยเหี้ยโดนดึง
ไอ้เจมไอ้เต้ขึ้นเลย เออ
เย็นเย่
จบ